มื้อนี้มาแกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์งัวพี่น้อง แซ่บๆอีกหนึ่งเมนูจ้า ฮอดยามแล้งก็ไปหาอยู่หากินก็พ้อกันจ้ะ บางคนก็แหย่ไข่มดแดง หากินของสูงจ้าช่วงนี้ พู้นอีกเจ้าหนึ่งจ้าพี่น้อง ไปส่องเบิ่งคุเพิ่นก่อนสิได้ไข่ใหญ่บ่ หากินตามวิถีคนอีสานบ้านเราจ้า พอได้อยากได้กินว่าแต่บ่ขี้คร้าน ยายต้อยเงยบ่ได้จ้ะปวดเอ็นคอ หากินของต่ำต่ำนี่ล่ะจ้ะ ยอดผักขี้เหล็กมื้อนี้ เป็นเมนูที่ดีจ้ะ มีประโยชน์ต่อสุขภาพเรา แกงขี้เหล็กใส่หนังวัวจ้า เอาไปต้มออกจักสองน้ำพอจ้ะ ถ้าต้มหลายน้ำเกินกว่าหั้นก็สิบ่แม่นแกงขี้เหล็กจ้ะพี่น้อง มันสิจืดโพด ต้มจักสองน้ำพอดีขมอำลำจักหน่อยจ้ะ หนังวัวเราก็เอามาเผามาจี่ไฟ ต้มเปื่อยเรียบร้อยจ้า ตั้งหม้อแกงกันต่อ อันนี้น้ำยะนางจ้า น้ำข้าวเบื่อปั่นใส่บักพริกพร้อม ขี้เหล็กที่เราต้มไว้ลงไปเลยจ้า หัวหอม หัวสิงไค คนคนจักหน่อยจ้า ผงนัว น้ำปลาแดกจักสองทัพพี เกลือจ้า แล้วก็ผงปรุงรสขาดบ่ได้ หนังวัวที่เราต้มไว้เรียบร้อย ซอยน้อยน้อยพอดีคำจ้า มะขามเปียกนิดหน่อย ท่าให้เดือดให้สุกจ้า แล้วก็เอาลูกโดดต้นหอมลงไป เรียบร้อยก็ใส่ผักชีลาวจ้า มื้อนี้บ่มีผักอีตู่พี่น้อง ใส่ผักชีลาวแซ่บเข้ากันบักคักจ้า สำหรับแกงขี้เหล็กเรา หอมฮ่วยฮ่วยจ้า ตักแยกหม้อไว้จ้า ไว้ใส่บาตรตัวนี้ เหลือหั้นเราก็สิเอาผักขาใส่จ้า ผักขามีอยู่สองสามยอด เพิ่มความหอมความแซ่บลงไปอีกจ้า เสร็จเรียบร้อยก็พร้อมเสิร์ฟจ้า มาซดนำกันพี่น้อง แกงขี้เหล็กใส่หนังวัว ซดร้อนร้อนแซ่บหลายจ้า ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามจ้า คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า